สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวสัตว์กันนะครับโหวันนี้มีหลายตัวเลย นี่เรามารีวิวเจ้าตัวจิ๋วก่อนดีกว่า อันนี้เป็นไดโนเสาร์สีอะไรครับ
สีแดงเว้ย
Red สีแดงนะฮะ ดูนะครับ อ๋อโห ไหนไหนกดกดกดหัวลงอย่างนี้เห็นแล้วเนี่ย อ๋อตัวตัวนี้มันจะแรงเกิน นี่อันนี้ก็เป็นตัว ตัวบินได้นะ
ตัวนี้มันแรงเกิน
มาตัวบินเต็มตัว โอ้มาแล้วมาเปิดแบบใส่ฐานดีกว่าอันนี้ภาษาอังกฤษอะไร Cow วัว อืม
แครอทอาหาร แครอท
โอ้มีอาหารให้วัวกินด้วยงำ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  อ่าตัวต่อไป ไดอะไรไดอะไร ไดโนเสาร์ อืม ต่อไปก็บัฟอะไร
Buffalo.
Buffalo อืม ย่าอย่าบัง ต่อไป horse ม้า horse ม้า แล้วก็ dinosaur elephant โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย